กาลครั้งหนึ่ง ณ ป่าใหญ่แสนสุข มีกระต่ายน้อยชื่อปุยฝ้าย ปุยฝ้ายเป็นกระต่ายที่ร่าเริง และมีเพื่อนสนิทมากมาย ทั้งเจ้ากวางน้อย หนุ่งน้อย ที่วิ่งเร็วที่สุด เจ้าหมีน้อย อ้วนกลม ที่ใจดีที่สุด และเจ้านกน้อยเสียงใส ที่ร้องเพลงไพเราะที่สุด วันหนึ่ง ขณะที่พวกเขากำลังเล่นสนุกกัน พวกเขาได้ยินเสียงร่ำไห้แผ่วเบามาจากชายป่า เมื่อไปดูก็พบว่าเจ้ากระรอกน้อยจิ๋วหลิวกำลังร้องไห้เสียใจ เพราะลูกโอกแสนอร่อยของเขาหล่นลงไปในหลุมที่ลึกมาก เจ้ากระรอกน้อยพยายามจะลงไปเก็บ แต่ก็ไม่สำเร็จ เพื่อนๆของปุ๋ยฝ้ายจึงรีบเสนอตัวเข้าช่วยเหลือ แต่การเก็บลูกโอกครั้งนี้ไม่ง่ายเลย เจ้ากวางน้อยพยายามเอื้อม แต่ก็ไม่ถึง เจ้าหมีน้อยพยายามจะใช้ขาเขี่ย แต่ก็ไม่สามารถหยิบขึ้นมาได้ เจ้านกน้อยพยายามจะบินลงไปคาบ แต่ก็กลัวความมืดในหลุม ปุ๋ยฝ้ายจึงคิดขึ้นมาได้ว่า ถ้าพวกเราช่วยกัน คนละไม้คนละมือ ก็น่าจะทำสำเร็จนะ ปุ๋ยฝ้ายจึงออกความคิดให้เจ้าหมีน้อย ใช้กำลังค่อยๆใช้กิ่งไม้ที่แข็งแรง ค่อยๆพยุงเจ้ากระรอกน้อยให้ลงไปในหลุม แล้วให้เจ้ากวางน้อยช่วยดึงเชือกที่ผูกติดกับเจ้ากระรอกไว้ ส่วนเจ้านกน้อยก็คอยส่งเสียงให้กำลังใจ และคอยบอกทาง เจ้ากระรอกน้อยเองก็พยายามใช้กิ่งไม้เล็กๆ คีบลูกโอกอย่างระมัดระวัง ในที่สุดด้วยความร่วมมือร่วมใจของทุกคน เจ้ากระรอกน้อยก็สามารถเก็บลูกโอกกลับขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย ทุกคนต่างก็ดีใจที่ได้ช่วยเหลือเพื่อน เจ้ากระรอกน้อยขอบคุณทุกคนยกใหญ่ จากวันนั้นพวกเขาก็ได้เรียนรู้ว่า ถึงแม้แต่ละคนจะมีความสามารถที่แตกต่างกัน แต่เมื่อพวกเขาร่วมมือกันทำงานเป็นทีม ก็จะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคที่ยากลำบากไปได้เสมอ และนั่นก็คือพลังอันยิ่งใหญ่ของความสามัคคี ที่ทำให้พวกเขาเป็นเพื่อนรักที่แข็งแกร่งที่สุดในป่าใหญ่แสนสุขนี้ตลอดไป